วัดป่ากาญจนาราม บ้านนางัว ตำบลนางัว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม วัดป่ากลางธรรมชาติที่มีสายน้ำโอบล้อม ติดคลองห้วยทราย คลองน้ำธรรมชาติ ติดลำน้ำอูน ลำน้ำสายสำคัญของเทือกเขาภูพาน อยู่ห่างจากหมู่บ้านและชุมชนประมาณ 5 กิโลเมตร ไม่มีเสียงรบกวน เหมาะสำหรับการเจริญสมณธรรมอย่างยิ่ง วัดป่ากาญจนารามก่อกำเนิดขึ้น โดยพระมหาชัยวุฒิพุทธวโร เจ้าวาดวัดโพชัย และเจ้าคณะตำบลนางัวเขต2ได้ชักชวนคุณโชติพงษ์และนางกาญจนาดิษเจริญ ซื้อที่ดินบริเวณนี้เพื่อสร้างเป็นที่สำหรับปฏิบัติธรรมประจำอำเภอนาว่า มีพื้นที่ 65 ไร่เศษ เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2546 เดิมชื่อวัดป่าห้วยหวาย เพราะมีพื้นที่ติดกับลำห้วยหวาย ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดป่ากาญจนาราม เพื่อเป็นเกียรติแก่นางกาญจนาดิษเจริญ ผู้มาซื้อที่ดินบริจาคให้วัด ปัจจุบันวัดป่ากาญจนารามเป็นที่ปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม โดยจะได้มีการปฏิบัติธรรมในวันที่ 25 มกราคม ถึง 31 มกราคมของทุกปี การบริหารการปกครองมีผู้ดูแล รูปที่ 1 พระมหาชัยวุฒิพุทธวโร รูปที่2ต่อมาคือพระครูวิเวกธรรมานุกูลจนถึงปัจจุบัน
วัดเราทำจัดการปฏิบัติธรรมมาไม่ขาด ก็เลยยกให้เป็น สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ 27
เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมนี้เน้นพระสงฆ์หรือเน้นฆราวาสด้วยครับ
คือส่วนมากก็จะ เน้นทั้งสองอย่างคือทั้ง ให้โอกาสพระสงฆ์ที่เข้ามาบวช ในสำนักเราแล้วหรือว่า อยู่ในสำนักอื่นอยากจะมาศึกษาในข้อวัดปฏิบัติก็จะเปิดโอกาสให้เข้ามาได้ตลอดแล้วก็โยม ใน หลังจากที่นอกจากที่ปฏิบัติธรรมประจำปี ในเดือนมกราแล้วเราก็เปิดโอกาสตลอด ใครมีว่างตรงไหนก็มาเลย คือมาศึกษาในข้อวัดปฏิบัติเราโดยเราเน้นใน ข้อวัดปฏิบัติให้เข้ากับหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเน้นคืออริยสัจสี่ คนเราไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักที่จะอยู่ร่วมกันกับทุกข์ แล้วจะปฏิบัติให้พ้นทุกข์อย่างเดียวหนีจากทุกข์อย่างเดียวนั่นคือหนีปัญหาหนีทุกข์มันไม่ใช่เรื่อง ที่เข้าใจในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเราเน้นเรื่องนี้เป็นประจำ แล้วคนส่วนมากที่มาปฏิบัติธรรม ลูกตายเสียเมียตายจากพลาดพรากจากสามี มีสามีไปมีเมียน้อยบางทีก็พระสงฆ์ก็มาบวชก็เมียทิ้งอะไรก็ส่วนมากมันมีแต่เรื่องอย่างนี้ เพราะเขาเหล่านั้นเป็นทุกข์ อยู่กับทุกข์เจอทุกข์แต่ไม่รู้ทุกข์ เราก็ต้องจำเป็นจะต้องเอาความหมายนี้มาขยายให้เขาเข้าใจแต่ส่วนมากเมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาจะ คลายทุกข์
วัดป่ากาญจนาราม ปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่ชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี เน้นไตรสิกขาสมบูรณ์แบบ ไตรสิกขาหมายถึงศีลสมาธิ ปัญญา ผู้สนใจปฏิบัติธรรมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ อยู่ปฏิบัติแบบระยะสั้นหรือระยะยาวตามอัธยาศัย
สำหรับญาติโยมก็ ถ้าพร้อมก็คือ ให้มีชุดเป็นชาววัดเสร็จแล้วก็ อุปกรณ์การเครื่องใช้ ก็ไม่ต้องอะไร เป็นเครื่องจำเป็นของตนเอง แล้วก็ทางวัดเขาถามมาบ่อยว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ขอให้พร้อม
สำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความสับสนวุ่นวาย ความจอแจ ความพลุกพล่านของสังคมเมือง ถ้าท่านเหนื่อย เบื่อหน่าย ท้อแท้ อ่อนล้ากับการใช้ชีวิต อยากปฏิบัติธรรมเพื่อผ่อนคลาย ยกระดับจิตใจใหม่ เปลี่ยนมุมมองชีวิต ปรับโลกทัศน์ใหม่ให้กับตนเองให้มีคุณค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา วัดป่ากาญจนาราม เปิดต้อนรับทุกท่านเสมอ
DJ Erwin.